เนี่ยนะเรื่องเนี้ยที่เราจะดูอะ จูราสสิก
นี้เรามาดู 5D Cinema นะคะ
แต่ดูหน้าจอนะ
ที่ไหนเอ่ยเดอะมอลล์งามวงวาน นี่เรื่องที่ลูกเลือกคือเรื่องนี้ จูราสสิกนะคะ ข้างในมีถ่ายรูปโมเดลด้วยนะคะ รับทำเป็นโมเดล 1,500 บาท ก็คือเข้าไปยืนข้างในแล้วก็จะถ่ายรูปออกมา เป็นหุ่นเป็นโมเดลแบบนี้นะ ประมาณนี้นะคะ นี่ตัวอย่างนะครับ 3D Printing นี่คือตัวอย่างนะคะ 3D Printing นะครับ
เนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ มีทั้งหมด 15 เรื่องให้เราเลือกดู เลือกดูได้ 2 เรื่องนะคะ ตอนนี้ค่าเข้าชมคนละ 200 บาท ปกติ 300 ลดเหลือคนละ 200 บาท วันนี้ที่เราเลือกก็เลือก อวกาศ แล้วก็จูราสสิกนะคะ ไม่แน่ใจว่าข้างในเขาให้ถ่ายไม่แน่ใจว่าข้างในเขาให้เราถ่ายหรือเปล่า ถ้าถ่ายได้เดี๋ยวถ่ายมาฝากอีกทีนึงนะคะ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวลอง
อ้าว ทุกคนอาจจะสงสัยกันนะครับว่าสองพ่อลูกนี้กำลังทำอะไรกันอยู่
ตรงๆเลย
พาลูกเล่น 5D นี่เองนะครับ โอ้โห นี่คือการเล่น 5D แบบว่า ไม่ต้องเสียตังค์ โอ้โห ลูกเอ้ย
โอ้ยไหวแล้ว
<laughs> ไม่ไหวแล้วนะครับ เล่นเองเลย ป๊าอุ้มไม่ไหวแล้วเล่นเองเลย ไหวแล้ว
มาดูนี่
ดูสิ อ่ะ พักเหนื่อยกันแล้วก็เอาอีกรอบไหมครับ ไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย ประเทศไทยเหรอ นี่คือการชม 5D แบบไม่เสียตังค์นะครับ <laughs>
อ๋อไม่ไหว
โอเค มาแล้วป๊าป๊าไม่ไหวแล้วนะครับ
รอคิวก่อน